สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่กินดี Channel ค่ะ วันนี้เรามาห่อหมกพุงปลากันค่ะ วันนี้ใช้วิธีการย่างพุงปลาในกระทะนะคะ วัตถุดิบนะคะ พุงปลาสดๆเลยค่ะ เครื่องแกงค่ะ เครื่องห่อหมกนะคะ ข่าตะไคร้ใบมะกรูด กระเทียมหอมแดง พริกนะคะ พริกแห้งโขลกรวมกันค่ะ ในส่วนของพุงปลานิลนะคะ ก่อนนำไปทำห่อหมกนะคะ เราก็จะล้างทำความสะอาดก่อนค่ะ เพื่อให้หมดกลิ่นคาวค่ะ ส่วนใครที่ไม่ชอบในส่วนของไขมันหรือมันปลานะคะ ก็สามารถดึงออกได้ค่ะ ในครั้งนี้เราไม่ดึงนะคะ เราจะให้เป็นน้ำมันหล่อเลี้ยงในกระทะค่ะ กระทะที่เราใช้ปิ้งพุงปลาของเราค่ะ ล้างเสร็จแล้วนะคะ เราก็จะทิ้งให้สะเด็ดน้ำสักครู่ค่ะ แล้วจะนำไปเข้าเครื่องปรุงต่อไปค่ะ หลังจากที่สะเด็ดน้ำแล้วนะคะ เราก็จะนำมาเข้าเครื่องแกงค่ะ นี่คือ เครื่องแกงห่อหมกของเรานะคะ เครื่องห่อหมกของเรา ก็นำมาคลุกเคล้าค่ะ ใส่เครื่องเทศเข้าไปให้มากๆค่ะ จะได้ดับกลิ่นคาวได้ค่ะ คลุกเคล้าให้เข้ากันค่ะ เข้ากันดีแล้วเราก็ปรุงรสค่ะ วันนี้ใช้เกลือกับผงชูรสเท่านั้นนะคะ แค่นี้ก็อร่อยค่ะ และวันนี้นะคะเราก็จะใส่แป้งข้าวเหนียวลงไปด้วยค่ะ เนื่องจากว่าวันนี้พุง พุงปลาของเรามีไขมันเยอะค่ะ ก็ถ้าไขมันเยอะในส่วนนี้จะทำให้พุงปลาของเราเหลวมากเกินไปค่ะ แล้วก็เติมแป้งค่ะ เป็นแป้งข้าวเหนียวค่ะ ใครจะใช้แป้งข้าวเจ้าก็ได้นะคะ แต่วันนี้เราใช้แป้งข้าวเหนียวค่ะ จะทำให้พุงปลาของเรามีความหนืดข้นขึ้นค่ะ ใครไม่ชอบใส่แป้งก็ไม่เป็นไรค่ะ ไม่ต้องใส่ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เราก็จะมาย่างหรือปิ้งห่อหมกพุงปลาของเราบนกระทะนะคะ ง่ายๆแต่อร่อยมากค่ะ ถ้าใครมีผักนะคะ ก็ใส่ผักลงไปด้วยค่ะ หอมผักชีอะไรได้หมดเลยค่ะ ใบหอมใบผักชีนะคะ วันนี้เน้นพุงปลาล้วนๆค่ะ วันนี้เราใส่ผักอีออมหรือผักขะแยงลงไปด้วยนะคะ เพิ่มความหอมค่ะ ใครจะใส่ใบแมงลัก ลงไปแทนความหอมก็ได้นะคะ วันนี้มีใบ ผักขะแยงค่ะ เราก็ใส่ลงไปด้วย ปิดฝาอบไว้ค่ะ กระทะไม่ไหม้แน่นอนค่ะ นี่ค่ะ เริ่มสุกหอมค่ะ วันนี้มีสองห่อนะคะ สองห่อหมกใหญ่ๆค่ะ ที่เราปิ้งในกระทะนะคะ นี่ค่ะ ความหอมเริ่มออกมาค่ะ กลิ่นใบตองเผาจาก กระทะค่ะ แล้วก็ไขมันนะคะ เขาก็จะไหลออกมาในกระทะด้วย เสียงแมลงบินอยู่บนหัวนี่ค่ะ นี่ค่ะ แอบดูหน้าตาค่ะ สุกแล้วค่ะ พุงปลาแป๊บเดียวก็สุกนะคะ แล้วในส่วนไขมันนะคะ เห็นไหมคะ น้ำไขมัน เขาก็จะไหลออกไปในกระทะค่ะ มีความเดือดนะคะ เดือดเนื่องจากว่าพุงปลาชุดนี้มีไขมันมาก นี่คือไขมันค่ะ ไขมันที่ไหลออกมานะคะ เป็นการรีดไขมันออกจาก ห่อหมกพุงปลาของเรานะคะ ออกสู่กระทะค่ะ ส่วนหนึ่งออกไปในกระทะค่ะ
เสร็จเรียบร้อยพร้อมเสิร์ฟค่ะ
ไขมันปลา เสร็จเรียบร้อยค่ะ หน้าตาเป็นแบบนี้เลยค่ะน่าทานมาก
อันนี้ก็คือในส่วนของน้ำมันปลาที่อยู่ในพุงปลานะคะ
นี่คือไขมันที่เหลือค่ะ
พุงปลามีความมันมาก เราจะนำมา
อันนี้เราเติม หัวข่าอ่อนลงไปนะคะ
มาย่างในกระทะก่อนค่ะ
เพิ่มความหอมค่ะ
ห่อหมกกระทะ
ลองทำดูนะคะง่ายๆสำหรับห่อหมกพุงปลา
หอมหอมใบตอง
ปิ้งบนกระทะนะคะ
น้ำมันเหลือ
ก็เสร็จลงเพียงเท่านี้ค่ะ
น้ำมันปลาแบบนี้นะคะที่เขากินน้ำมันปลากัน
ขอบคุณที่ติดตามรับชมจนจบนะคะฝากกดติดตามกด subscribe กดไลค์
เราไปชิมกัน
กดแชร์ให้กินดี Channel ด้วยนะคะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปค่ะ
สวยงามน่ารับประทานหอมเลยค่ะ
สำหรับวันนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ น่าทานมากค่ะ